สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ก็ นำเสนอเหรียญ10 บาท2สี เป็นเหรียญหมุนเวียนปกตินะครับ เป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียน ภาษานักสะสมเรียกเหรียญหมุนเวียนนะครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เหรียญรุ่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นี้ออก ใช้ครั้งแรกมาปีพ.ศ. 2531 นะครับ และปีสุดท้ายที่เป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นั้นคือปีพ.ศ. 2560 ครับผม ระหว่าง ที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนนี้ เหรียญ10 บาท2สีรัชกาลที่9จะมี2รุ่นนะครับ รุ่นแรกคือรุ่นภาษานักสะสมเรียกว่ารุ่นพระเศียรเล็ก อย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี่แหละครับ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นพระเศียรใหญ่ รุ่นพระเศียรใหญ่นี้เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ครับผม วันนี้ก็เลยจะ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ให้เก็บสะสมเหรียญ10 บาท ของรัชกาลที่9ทั้งรุ่นพระเศียรเล็กและรุ่นพระเศียรใหญ่ แต่จริงๆแล้ว ชีวิตประจำวันนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ หาไม่เจอ ง่ายๆแล้วนะครับ ด้วยตัวของ ผมเองเนี่ย ไม่ค่อยได้จับเหรียญเลยนะครับผมไม่มีโอกาสได้เจอบ่อยนัก แทบจะวันหนึ่งเนี้ยไม่ได้เลยครับเหรียญ10เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้เงินเหรียญคือใช้ทางแอปทางอะไรไปหมดเลย ก็เลย ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับรีบเก็บรีบหากันเลยนะครับผม อย่างเหรียญรุ่นนี้ที่ผมมีเก่าสุดก็คือปี 2532 นี่แหละครับ มีอยู่ประมาณ 15 เหรียญ ก็เลยขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับด้วยเก็บสะสมเหรียญด้วยกันนะครับ นักสะสมมือใหม่ก็เริ่มตรงนี้แหละครับ เริ่มที่เหรียญ ใกล้ตัวแล้วนี่แหละครับ เหรียญ10 บาท2สีตอนนี้เก็บเลยครับผม เจอเป็นเก็บเจอเป็นเก็บเลยครับ ไม่ต้องดูปีพศกันหรอกครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ เก็บก่อนที่จะไม่มีให้เก็บดูก่อนใช้ ขอบคุณทุกเพื่อนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ